สวัสดีครับ
จะจะมาดู
วันนี้เราจะไปสำรวจธรรมชาติกันนะคะ จะไปทำอะไรคะ
จะไปดูนกกระเหว่าครับ
ใช่
ที่บ้านหนูมีด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
มันมีสีอะไรครับ ที่หนูเคย
ดำดำแล้วก็ขาวจุดจุดจุดครับ
แล้วตามันสีอะไรครับ
สีดำ
สีแดง
เอาสีแดงอ่ะปะ
แล้วทำไมมันถึงร้องอ่ะ
มัน
ได้ยินเสียงมันไหม
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
อ่ะมันร้องยังไงลูก
ได้ยินเสียง
ก้าวว่าวก้าวว่าวใช่ไหม
ใช่
ฮะ
เนี่ยมันจะร้องหาคู่มันแล้วนะ มันเป็นนกที่ เวลามันฟักไข่ออกมาแล้วมันไม่กกไข่ลูกมันเอง มันจะให้นกตัวอื่นมาคอยกกไข่ลูกมัน มันมันเป็นสัตว์ ที่เป็นพวกปรสิต มันจะให้คนอื่นเลี้ยงลูกมันให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตามันนะ ไป
เงียบเงียบนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนกกระเหว่าเห็น
เบาๆนะลูก ไปดู
เฮ้ยเงียบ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 เฮ้ยเงียบเงียบ
ตุนพาน้องไปลูก มันได้ยินเสียงพี่ตุนมันไปแนบแล้วมั้ง แม่ตั้นสำรวจนกใส่ส้นสูงเลยลูก ควายเอ็ด เดี๋ยวเขา
เฮ้ยรองเท้าเฮ้ดังเกินไปทำแบบนี้สิ
โหมันไปตั้งแต่ตุนออกตัวแล้วลูก ดูดิ ไหน
หืม
เอาแนบแล้วลูก ยังไงยังอยู่เลย เห็นยัง หายไปไหนแล้ววะนั่นไงลูก นี่ไงมันเรียกคู่มันเห็นไหมตัวมันสีอะไรคะ
ดำดำ
ตัวมันเล็กหรือตัวมันใหญ่
ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปดูตรงนู้นก่อน
เงียบ